สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ SiriClub นะคะกับรายการที่ชื่อว่า Siri Talk ค่ะแล้ววันนี้นะคะอุไม่ใช่พามา talk ปกตินะคะเพราะว่าแขกรับเชิญของพี่อุเนี่ยนะคะนั่นก็คือพี่แปมวงแท็กซี่นั่นเอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบุ๊อืม
ง สวัสดีค่ะ จะบอกว่าเราไม่ได้เจอกันมาเกือบ10 ปีไหมพี่แปม
ถึง
ก่อนลูกอุโต
ไม่ น่าจะประมาณ งาน
ตอนเราแต่งงาน
งานแต่งเธอฉันก็ไปแต่เขาไปฉันแป๊บไปแป๊บเดียว
ก็ประมาณ <laughs> สัก6 ปีแล้วผลงานตอนนี้ของพี่แปมเนี่ยมีอะไรที่ออกในสื่อแล้วก็ให้ ท่านผู้ชมเห็นบ้างคะ
<laughs> ก็มีงานทำเพลงแบบปะปายแต่ว่าเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยมาช่วยให้ทำเพลงบ้างอะไรบ้างก็เรียบเรียงบ้างแต่ง
ค่ะ ค่ะและรายการออกทีวีอ่ะ
ทีวี
อัดรายการมีไหม
ไม่มีไม่อ๋อมีนี่มี
ยังไม่มี มีซะแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นเป็นแค่ backup ของดนตรีที่อยู่เล่นในรายการคลิกดูเออ
อ๋อโอเคแล้วเขาก็จะอาจจะมีแผนส่งไปบ้าง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชมไม่มีเลย
ไม่มีเลย เพราะว่าไม่แต่ก่อนอะ <laughs> อยู่ช่องมากสีอะ
อ่า
อันนะ เวทีมันจะอยู่ข้างบน
ค่ะ
อันนี้เขาเปลี่ยนพอย้ายช่องก็เปลี่ยน plan ดนตรีก็อยู่ข้างล่าง
อ่า
ด้วยเวทีก็เพิ่มสเกลเพิ่ม skill อะไรไปเยอะแยะไปหมดเลยไงมันก็เลยไม่มีเวทีอยู่ข้างบนมันก็เลยแบบ
อืม ค่ะ
แต่จริงไม่ต้องมาถ่ายอะดีแล้วเนี่ย
สมัยก่อนตอนที่พี่แปมยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวนะคะแล้วก็
อ่า
เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาอันนั้นก็คือพี่แปมก็เป็นนักดนตรีให้กับวง
อ่า ใช่
แท็กซี่
แท็กซี่ก็วงแท็กซี่แหละ
กับวงแท็กซี่เนี่ยนะคะแล้วก็ร้องเพลงอะไรนะ
เออ เออเออ ถ้าเพลงดังๆก็คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธออะไรเพลงนั้นแหละ
ไปหาโหลดกันดูนะคะ
เออ
ในช่อง YouTube นะคะ
ดังอยู่เพลงเดียวนั่นอันเนี้ย
ดังอยู่เพลง แล้ววันนี้นะคะพี่แปมก็ได้ออกมาเปิดร้านเขาเรียกว่าเป็นกิจการส่วนตัว นะคะร้านนี้ทำอะไร
ใช่ก็ได้เลย เมนเลยนะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาใช่ก๋วยเตี๋ยวปลา
นะคะ ร้านนี้นั่นเองนะคะวันนี้ก็ได้มีเมนูนะคะปะหน้าให้ดูนะคะชื่อร้านชื่อว่า
เนี่ย อืม โกเกี้ย
โกเกียอยู่แถวไหนคะ
อันนี้เขาเรียกว่าถนนหทัยราษฎร์33
ค่ะ
ปั๊มปตทแสงอารีเออ
โอ้หาไม่ยาก และเมนูที่พี่แปม ใช้สำหรับร้านนี้ที่เป็นเมนูเด็ดนี่คืออะไรคะ
ถ้าเด็ดๆก็จะเป็น
แนะนำเมนูแนะนำสำหรับลูกค้า
เนี่ย แนะนำก็จะเป็นมาม่าโอ้โห
มาม่าโอโฮ
ใช่ก็จะมีหลายหน้าก็จะมีหน้าหมูกรอบหน้าหมูสับหน้าทะเล
ค่ะ
อะไรแบบเนี้ย
โหน่ากินมากเลยไอ้รสต้มยำเนี่ยมันเหมือนต้มยำน้ำจ้นเลยนะใช่ไหม
ใช่แล้วก็ <coughs> ใช่ใช่เหมือนต้มยำน้ำข้นอะไร
อุ้ยนี่ท่านผู้ชมและราคานะราคานางไม่แพงเลยนะคะ
ไม่แพงสบายสบาย
นี่ ต่ำสุด50 บาทคุณ
ใช่ก็มีแต่ก็เตี๋ยวละ50แต่ถ้ามาม่าโอ้โหน่าจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวดู
เนี่ยมี50เหมือนกันนะเนี่ย50 55 นี่ไง 50 55 นี่เจ้าของร้านยังงงเลยว่าราคาทำไมมันถูกขนาดนี้สงสัยจะคิดราคาผิด
ใช่ อันนั้นมันก็เตี๋ยวต้มยำเดี๋ยวดิมาม่าโอ้โหเป็นแบบนี้นี่ เออ ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
เมนูเจ้มจ้นนะ120ไอ้พวกยำอะไรพวกเนี้ยนะ
นะนั่นแหละพวกยำยำพวกอะไรเงี้ยเป็นเขาเรียกเป็นอาหารแบบจานเดียวอะ
นี่ 120นี่ อาหารจานเดียวนะคะแล้วลูกค้าก็มาไปมาไปง่ายด้วยนะคะแต่ทีนี้
เออใช่ เหมือนฟาสต์ฟู้ดอะไรเงี้ยใช่
นอกจากเมนูอาหารแล้วยังมีโอ้โหนี่เมนูตามสั่งนางเยอะมาก
เยอะเยอะนะตามสั่งเยอะอยู่
เยอะมากโอ้โหสีสันนี่ก็น่ากินมากเลยนะมีพูดแล้วน้ำลายไหล
ใช่ โห
โอ้โห
แม่ครัวเราสุดยอดอยู่แล้ว
เลือกไม่ถูกเลยนะคะแม่ครัวสุดยอดด้วยนะคะแล้วก็นะในเมนูที่วันนี้นะคะที่อูขอเมนูจานเด็ดที่
ใช่ นี่อันนี้ใช่ไหมบอกว่าโอ้โหใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อะไรล่ะ ใช่ใช่ใช่มาม่าโอ้โหนี่140นี่คุณไม่ได้มาเป็นจานนะมาเป็นกะละมัง
เนี่ยนี่
<laughs> มีไข่มาด้วยมันเป็นกะละมัง
เขาเรียก เขาเรียกกะละมังปะวะไม่ใช่
เขาเรียกกะละมัง
นั่นเหรอเอากะละมัง
เนี่ยเขาเรียกกะละมังชามโตนะคะกะละมังชามโตนะคะ
อ่า เป็นเหมือนถ้วยสแตนเลสอะไอ
นั่นแหละเขาเรียกกะละมังบ้านเขาเรียกกะละมังนะคะ
อ๋อเหรออ๋อ
แล้วพี่แปมวันนี้ที่อยากจะให้แม่ครัวนะคะทำเมนูเด็ดเอามาให้รายการ Siri Talk ของเรานะคะได้เห็นเป็นขวัญตา
ได้เลยสบาย
คือ
มาม่าโอ้โห
แล้วก็
เป็นหน้าอะไรดีหน้า
มีอะไรบ้างเอาหน้าทะเลดีกว่าเอาหน้าทะเลนี่หน้าทะเลนะคะ
ทะเลหน้าทะเลดีกว่าโอเค เพราะว่าหัวหน้าทะเลโอเคนี่
นะคะ
ใส่เป็น เปใส่เนี่ยแหละใส่จานเนี่ยแหละที่อูเรียกกะละมังนั่นแหละ
โอเคใส่ตามนี้แหละนะคะใส่ตามนี้แหละ
ที่อูเรียก ที่อูเรียกกะละมังนั่นแหละ
ที่กะละมังเนี่ยนะคะนี่เจ้าของร้านยังไม่รู้ว่ามันใส่อะไร <laughs> แต่ว่าขอร้องอย่างได้ไหม
ได้
ตัวเส้นมาม่าแทนที่จะใช้มาม่าโอ้โหวันนี้อุมีมาแนะนำนะคะตัวนี้นะเรียกว่าราเมงนั่นเองคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ
อ๋อ เอาสิเอาสิเอาสิมา
ในแบรนด์ของ Atomy นี่นำเข้ามาจากเกาหลีเลยนะคะคุณ
แล้ว ภาษาไทยเขียนว่าอะไรอ่ะอ่านว่าอะไรนะ
อ่านว่าแปลภาษาไทยแล้วก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเอง
อ๋ออันเนี้ย
หลายคนอาจจะเคยได้ยินแบรนด์นี้นะคะหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะและผู้ที่ได้ยินส่วนใหญ่ก็มักจะได้ยินของในกลุ่มของสกินแคร์นะคะแต่ว่าณวันนี้นะคะ
นี่ขอดูหน่อยดิ อืม
Atomy ก็ได้ออกผลิตภัณฑ์มานะคะก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองค่ะ
อืม
อูก็มักจะใช้เรียกติดปากว่าราเมง
เอาราเมงเหรอ
สิ่งที่สำคัญนี่พี่แปมอยากจะให้ดูเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมเห็นรูปมันไหมคะ
อ่าว่า อ่า
เส้นนางไม่ได้ทำจากแป้งเหมือนที่เรา
ที่เรา
กินกันปกตินะคะแต่ทำจากมันมีเส้นใยอาหารอยู่ในเส้นนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทานไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะท่านผู้ชมทานได้ทำอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะคะแล้ววันนี้อูอยากจะให้เอามาลองจอยกับโอโฮของพี่กลายเป็น
ทำกันเออ เนอะ เออ โอ้โหด้วยแล้วก็
Atomy โอโฮ
อ่าลองดูลองดู
นะ Atomy โอโฮนะคะแล้วก็ใส่เครื่องของพี่แปมเนี่ยจัดเต็มตีม
อ่า น่าสนเลยโอเคโอเคลองดู
น่าจะเต็มตีมนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะเส้นเนี่ย
แต่กินกินแล้วเส้นมัน
มันไม่อืด
หนึบหนึบปะ
หนึบหนึบนะเส้นมันจะออกใสๆเหลืองๆหนึบหนึบกินแล้วเหนียวนุ่มถ้าไม่ติดใจนะตืบเลย
อ๋อ เริ่มเหรอ
<laughs> สงสัยจะได้ตืบ <laughs> ในช่วงที่ก่อนที่จะได้รับผลกระทบโควิดเนี่ย
ใช่
เราขายปกติถูกไหม
ปกติเลย
แต่พอเราเริ่มมาเจอสถานการณ์โควิดมีผลกระทบอะไรต่อร้านบ้าง
โอ้เยอะเพราะว่ามันนั่งไม่ได้หนึ่งใช่ไหม
ร้านต้องปิดเลยไหม
ไม่ต้องมันเป็น
เราส่ง Delivery ได้
เทคเอาไว้ได้
อ๋อ Take away ได้
ก็สั่งกลับบ้านแต่ว่าก็ยอดก็ไม่โอ
ค่ะ
ก็ประมาณ
ก็ถือว่าพออยู่ได้แต่ว่าไม่ได้เหมือนตอนที่ยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่
พออยู่ได้ไหมก็แทบจะไม่ได้ละแต่ว่าไม่ทางร้านเนี่ย
อ้าว แย่แล้ว ค่ะ
นี่
เราก็มีค่าใช้จ่าย fix ใช่ไหม
ใช่ครับเรามีค่าใช้จ่าย
ค่าเช่า
ค่าเช่าแต่ว่าเขาลดให้
ค่าเด็ก แต่เขาลดให้หน่อย
เขาลดค่าเช่าให้ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเขาก็ช่วยเหลือแล้วนะ
ก็แบ่ง โอ้ช่วยเหลือดีเลยครับ
ก็ช่วยเหลือเราดี
สุดยอดเลยปั๊มเนี่ย
ค่ะแล้วก็ ความสะอาดของร้านเราก็ต้องทำเป็นประจำใช่ไหมใช่ไหมต้องทำมากกว่าปกตินะ
โอ้พี่เนี่ยตัวทำเลยตัวทำเลยพี่เนี่ย
อืมใช่
มันเพิ่งเปิดนั่งได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วเอง
ใช่ลูกค้าส่วนมากนะเท่าที่พี่สังเกตปฏิกิริยาลูกค้านะ
ค่ะ
เวลาเขาเห็นลูกค้านั่งอยู่เนี่ยสามสี่โต๊ะเนี่ย
อ่า เขาจะไม่เข้าทันที
เออเขาจะไม่เข้า
อ้าวเหรอ
เขารู้ว่าเป็น
เขาสั่งกลับบ้านไหม
ไม่เขารอให้ซาซาก่อนเดี๋ยวเขา
โอเค
จะเข้ามาเพราะว่าโซเชียลไง
อ่า
เออให้เว้นระยะใช่
ก็เว้นระยะห่างทางสังคม
เขาก็
เขาก็ดูแลรักษาตัวเอง
ใช่โอ้โห
นี้ใช่ไหมคะ
บ้านเราโอเค
ก็รอจนกว่าลูกค้า พอโต๊ะไม่แน่น
โต๊ะนี้ออกไปแต่เขาเข้ามาใช่ใช่
เขาถึงจะเข้า ก็ยังดีนะถือว่าเขายังรอนะที่จะเข้าร้านนี้น่ะ
ก็
ถูกป่ะ
บางคนบอกเป็นพี่พี่ก็ไม่รอแล้วพี่ต้องไปหาอะไรกินแล้ว
เออ แล้ววันนี้นะคะสิ่งที่อูอยากจะแนะนำพี่แปมเพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือรักษาสุขภาพมือนะคะวันนี้อูก็มี
เออ
hand soap มาให้นะคะ
อ๋อสบู่เหรอนี่ไง
ในชื่อแบรนด์ของ Atomy ใช่เป็นสบู่เหลวนะคะสิ่งที่สำคัญมันล้างมือได้เหมือนสบู่แบรนด์อื่นนั่นแหละนะคะแต่ว่าเราใช้สารสกัดธรรมชาติ
อืม อ๋อ ทำจากอะไรอ่ะ
ไม่มี เอามีต้นปาล์มมีต้นมะพร้าวใช้สารทำความสะอาดต้นปาล์มนะคะ
อ๋อปาล์มปาล์มอ๋อ
มาใช้ล้างมือแล้วก็ทำให้มือนุ่มขึ้นนะคะล้างเท่าไหร่มือก็ไม่แห้ง
อ๋อ อ๋อ
นะคะนี่นะมันมาพร้อมแพ็กเกจนะคะอันนี้เอามาให้นี่มันเป็นของขวัญนะคุณ
เออ อืม ถ้า ใช่ใจโอ้ขอบคุณมากเลยอันเนี้ยราคาอะไรถ้าขายในตลาด
160 บาท
ก็โอเคนะ
300 ml น่ะ
สามร้อยเออประมาณไหน
นะคะใช่ก็บีบครั้งหนึ่งใช้แค่1 ml เพราะฉะนั้น1ขวดเนี่ย
300
300 ครั้งถัดมาชิ้นที่2อันนี้ก็รางวัลที่เอามาให้เหมือนกันเป็นของขวัญนะคะ
อือหือ
เปิดร้านนี่ต้องล้างจานไหม
โอ้แน่นอน
อ้าวก็ต้องล้างจานนะคะทำความสะอาดจานทำความสะอาดมืออันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะที่สารสกัดจากธรรมชาติเช่นเดียวกันต้นปาล์มกับต้นมะพร้าวเหมือนกันและนี่ผลิตในประเทศไทยแต่ตีตราชื่อว่า
อืม
Atomy เหมือนกัน นะคะแล้วเราก็ส่งขายต่างประเทศ
อ๋อ อ๋อโอเคเลยโหเก่ง
เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็มีถ้วยแบ่งเอาไว้ให้ด้วยนะคะวิธีใช้ก็เปิดหมุนก่อนนะคะเอาน้ำยาใส่ลงไปใช่แล้วก็ตรงหัวปั๊มเนี่ยนะคะกดแล้วก็หมุนมันเป็นตัวล็อกเพราะฉะนั้นง่ายมากนะคะ
โอ้โหขอบคุณมากเลย แล้วก็เทนะน้ำยาใส่เนี่ย อ่า โอเคโอเค อืม
แบรนด์นี้นะจำไว้ให้ดีนะคะชื่อแบรนด์ Atomy นะคะชื่อแบรนด์ Atomy นะคะสิ่งที่เป็นหัวใจนะคะของเราก็คือเราผลิตของที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะและที่สำคัญไม่แพง
อะโตมี่จำได้แล้ว อ่าฮะ อืมดีดี อืม
เนี่ย1ขวดขวดลิตร นะคะราคาข้างกล่องราคาปลีก240 บาท
240ใช่ไหมปกติมันก็เขาใช้กันเท่าไหร่
ใช่ เขาใช้
สาม
ขึ้นอยู่ความเข้มข้นถ้าหากว่าเราซื้อตามท้องตลาดเนี่ยถ้าหากว่าเข้มข้นน้อย
เออ
มันก็ ขวดเล็กๆเนี่ย200 ml ก็ตกแล้วประมาณ 50-60
เออ 200 ml ใช่ไหม โหก็แพงอยู่นะ50 60
แต่อันเนี้ยเข้มข้นนะคะและ1ลิตรด้วยนะเท่ากับ 5เท่าตัวของทั่วไปนะแต่ว่า
เออนี่หนึ่ง ใช่
ถ้าหากว่าเราใช้แล้วสำหรับสุขภาพคนในครอบครัวของเราเราก็ใช้ได้ดีนะคะถ้าหากว่าเป็นร้านอาหารนะคะวันหลังนะอูจะมาตีตรานี่อูจะเอาสติ๊กเกอร์มาติดนะว่า
อืม โอ้มาเลย
ร้านนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Atomy ซึ่ง
โอ้โห
คัดสรรมาอย่างดีเพื่อกับลูกค้า
คือมันเนี้ยเหมือนสารสกัดจากธรรมชาติอะนะ
ไม่มี สารเคมีตกค้าง ใช่ค่ะแล้วก็มีพวกเลมอนอะไรพวกนี้ค่ะดีเชียวนี่อยากจะบอกว่าเตาเนี่ยนะที่แบบว่ามีน้ำมันเวลาเราทำอาหารอ่ะแล้วน้ำมันคราบน้ำมันเยอะแยะ
อืม นะฮะ เออ เออ
ไอตัวนี้เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ พอใส่ขวดนะคะหยดสักอันนึงแล้วใช้สกอตไบรท์ขัด
ก็ได้
สว่างกระจ่างใส
แล้วเหรอโอ้
ใส่ทองไหมพี่แบมใส่ทองไหมมีไหมทองใส
โอ้โหไม่มีไม่มีไม่มี
เครื่องเงินสมัยก่อนมีตอนนี้มีไหมไม่มีหายหมดแล้ว
ไม่มี ไม่ทั้งตัวไม่มีอะไรเลย
ค่ะก็สามารถที่จะทำความสะอาดทั่วไปได้เหมือนกันนะมันไม่มีกรดนะคะแล้วก็
อ๋อ แต่ว่าอันนี้มีรีวิวอยู่ปะ
ซักล้างได้ มีรีวิวอยู่
อ๋อมีรีวิวอยู่โอเค
แล้ววันนี้นะคะพี่อู๋นะคะก็อยากจะแนะนำสมาชิกของพวกเราทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ในเครือ SiriClub ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ
อืม
ขอให้ท่านได้เป็นสมาชิกนะคะเป็น Family ร่วมกับ SiriClub นะคะทุกท่านสามารถที่จะเข้าตามร้านที่เป็นพันธมิตรกับ SiriClub ได้นะคะอยากจะบอกว่าจะมีโปรโมชั่นให้สำหรับสมาชิก SiriClub ทุกคนค่ะและพี่แป้ม
โอ
วันหลังเนี่ยพี่แปมมีการจัดโปรโมชั่นอะไรแนะนำบอกอูนะคะเพราะอูจะเอาไปลงเว็บไซต์ให้นะคะ
ได้ได้ โอ้
และต้องพิเศษกว่าคนอื่นด้วย
นั่นไง
ถ้าหากว่าเป็นลูกค้าขาจรธรรมดาไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้โปรแบบนี้
นะ
โอเคไหม
โอเคเลย
นะคะ นะคะนี่เดี๋ยว
เป็นเมนูใหม่อะไรเงี้ย
ให้ทำเมนูใหม่ไว้ที่นี่นะคะสำหรับชาว
ใช่ใช่
SiriClub ทุกคน
ได้
เอาละค่ะวันนี้นะคะอูและพี่แปมนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมมาถึงวินาทีนี้นะคะยังไงถ้าหากว่าชอบนะคะกดไลค์นะคะแล้วก็แชร์ออกไปนะคะให้เพื่อนๆได้เข้ามาทานที่นะคะกับร้านที่ชื่อว่าโก
กดไลค์ เกีย
เกียนะคะอยู่ในปั๊มปตทนะคะในซอยใกล้ๆกับหทัยราษฎร์33นะคะแล้ววันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะติดตามในคลิปจะถัดไปนะคะดูซิว่าอู้กับ
จ้ะ
siriclub.com นะคะจะนำเพื่อนๆพี่ๆนะคะไปตาม ผู้ประกอบการอื่นนะคะในเครือของพันธมิตรของเราเพื่อที่จะให้ทุกคนที่ได้เป็น member ของเรานะคะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายจากในเครือของเราวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ